กลางคืนที่เงียบงัน หญิงสาวตื่นจากความฝันที่เหมือนจริงเกินไป แต่เมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นผู้หญิงในฝันยืนอยู่กลางทุ่งนา จริงๆ เสียงเรียกเบาๆดังขึ้นในความมืด เจ้าจะต้องตามข้ามา ตั้งแต่วินาทีนั้น ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสิ่งที่รออยู่ในความมืด ไม่ใช่ความฝัน แต่คืออดีตที่กลับมาทวงสัญญา แสงจันทร์สาดลงมาจากฟ้าคืนที่เงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ผ้าม่านบางสั่นไหวราวกับมีใครแตะต้องมันเบาๆ หญิงสาวชื่อมีนาลืมตาขึ้นจากความฝัน หัวใจของเธอเต้นแรง เหงื่อเย็นเกาะเต็มหน้าผาก เธอนั่งอยู่บนเตียงไม้ในบ้านเก่ากลางทุ่งนา ทุกอย่างรอบตัวนิ่งเงียบจนได้ยินเสียงแมลงกลางคืน กลิ่นหญ้าเปียกจากฝนที่เพิ่งตกยังคงลอยอยู่ในอากาศ ในฝันนั้นเธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง สวมชุดสีขาวเดินอยู่กลางทะเลหมอก รอยยิ้มของหญิงคนนั้นสวยงามแต่แฝงความเศร้า เสียงของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวของมีนา เจ้าจะต้องตามข้ามาให้ได้ มีนาเดินไปที่หน้าต่าง เธอมองออกไปยังนาข้าวที่เงียบงัน แสงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำในคันนา เธอเห็นเงาของหญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งไม่ไหวติง หัวใจของมีนาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอพยายามกะพริบตา แต่เงานั้นยังอยู่ เธอคว้าไฟฉายเก่าที่หัวเตียง แสงไฟสว่างวาบออกไปในความมืด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่รอยเท้าผู้หญิงเปียกน้ำยังคงชัดเจนอยู่บนพื้นดิน เธอก้าวออกจากบ้าน เท้าเหยียบลงบนโคลนเย็นๆ เสียงน้ำกระเด็นเบาๆดังขึ้นในความเงียบ มีนาเดินตามรอยเท้า ทุกก้าวเหมือนพาเธอเข้าใกล้บางสิ่ง ลมแรงขึ้นจนผมของเธอปลิวสะบัด กลิ่นดอกไม้ป่าหอมปนกลิ่นดินชื้น เธอหยุดเมื่อเห็นแสงแปลกๆอยู่ไกลออกไป มันเป็นแสงสีนวลลอยอยู่กลางทุ่ง เหมือนมีคนถือโคมเดินช้าๆ หัวใจของมีนาสั่นอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนเคยเห็นแสงนั้นในฝัน เธอก้าวเข้าไปใกล้ แต่เมื่อแสงนั้นหันมาทางเธอ มีนาเห็นใบหน้าของหญิงในฝันอย่างชัดเจน ตาโตจ้องมองมาอย่างเยือกเย็น ริมฝีปากของเธอค่อยๆขยับ เจ้ามาช้าไป เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยียบจนมีนาขนลุก เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แสงโคมดับลงทันที ความมืดเข้าปกคลุมอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลังเธอ มีนาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอไม่สามารถหายใจได้อีกต่อไปเงาที่มีนาเห็นอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่คน แต่เป็นร่างของหญิงชุดขาวที่ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดิน ผมยาวของเธอปลิวตามแรงลมที่ไม่มีที่มา แสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าซีดขาวนั้นจนดูเหมือนเรืองแสง ดวงตาของหญิงชุดขาวคู่นั้นมืดลึก ราวกับหลุมอันไม่มีที่สิ้นสุด มีนาก้าวถอยหลังอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากกอก เธอพยายามจะร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ หญิงชุดขาวยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเรียวยาวของเธอสั่นเล็กน้อย แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในอากาศ เจ้าจำข้าไม่ได้หรือมีนา มีนาขมวดคิ้ว น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เสียงนั้นคุ้นเคยเหลือเกิน มันคือเสียงเดียวกับในความฝัน ข้า ข้าไม่รู้จักเจ้า เสียงของเธอสั่นไหว แต่หญิงชุดขาวเพียงยิ้มจางๆ รอยยิ้มนั้นงดงามแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ครั้งหนึ่งเจ้าสัญญากับข้า เจ้าบอกว่าจะกลับมา มีนาเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ภาพความทรงจำบางอย่างเริ่มปรากฏในหัวของเธอ ภาพของหญิงสาวในชุดเดียวกัน ยืนอยู่ริมบึงกลางหมู่บ้าน เสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่ดังขึ้นในหัว เจ้าคือ ราณี หญิงชุดขาวพยักหน้าอย่างช้าๆ แสงจันทร์ทำให้เธอดูราวกับราชินีจากอีกโลกหนึ่ง แต่ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ข้ารอเจ้านานเหลือเกิน ทุกคืนในความฝันเจ้าจะมาที่นี่แล้วจากไป แต่คืนนี้เจ้ามาจริงๆ มีนาก้าวเข้าไปใกล้หนึ่งก้าว ความกลัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความสงสาร เธอมองราณีอย่างตั้งใจ เจ้าต้องการอะไรจากข้า ราณีเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงสายลมจะพัดผ่านอย่างแรง กลิ่นหญ้ากลิ่นดินและกลิ่นควันไฟลอยมาตามอากาศ เสียงร้องของใครบางคนดังมาจากทุ่งนา ราณีเอ่ยเสียงแผ่วเบา คืนที่เจ้าจากไปข้าถูกเผาอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครช่วยข้าได้ และเจ้าสัญญาว่าจะกลับมา แต่เจ้าไม่มาเลย มีนานิ่งงัน ภาพไฟไหม้บ้านไม้กลางทุ่งและเสียงร้องไห้ดังสะท้อนอยู่ในหัว ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนฟ้าผ่า เธอจำได้แล้ว ครั้งหนึ่ง มีนาเคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ กับเพื่อนสนิทราณี ทั้งสองเป็นเหมือนพี่น้อง แต่คืนหนึ่งเกิดไฟไหม้บ้าน มีนาวิ่งหนีไปด้วยความกลัว เธอสัญญากับราณีว่าจะกลับไปช่วย แต่ไม่เคยกลับมาอีกเลย ราณีจ้องตาเธออย่างเย็นชา เจ้าทิ้งข้าไว้ท่ามกลางเปลวไฟ เจ้าปล่อยให้ข้าตายอย่างโดดเดี่ยว มีนาทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลพราก ข้า ข้าเสียใจ ข้าไม่เคยลืมเลยแต่ข้ากลัว หญิงชุดขาวค่อยๆก้าวเข้าใกล้ รอยยิ้มของเธอเริ่มเลือนหาย เงาของเธอลากยาวไปบนพื้นโคลน ความกลัวของเจ้าคือสิ่งที่ข้าฆ่า ทันใดนั้นลมแรงพัดกระหน่ำ แสงจันทร์ดับวูบเพราะเมฆหนาทึบ เสียงกระซิบมากมายดังรอบตัว เหมือนเสียงคนเรียกชื่อของมีนา มีนา มีนา เธอหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใคร เพียงแค่เงาของหญิงสาวหลายคนในชุดขาว ยืนอยู่รอบตัวเธอ ทุกคนมีใบหน้าเหมือนราณี มีนากรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลืนหายไปในความมืด เธอพยายามวิ่งกลับไปยังบ้าน เท้าเหยียบลงบนโคลนลึก ราวกับพื้นดินกำลังดูดเธอลงไป เธอล้มลงหลายครั้ง แต่ก็ยังพยายามลุกขึ้น แสงไฟจากบ้านปรากฏอยู่ไกลๆ มีนาวิ่งสุดแรง หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ มือสั่นจนไฟฉายตกลงพื้น เมื่อเธอถึงบ้าน เธอผลักประตูไม้เปิดออก ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง เธอคว้าเทียนบนโต๊ะและจุดไฟ แสงสว่างสั่นไหว เผยให้เห็นภาพบนผนังที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพหญิงชุดขาว ถูกวาดด้วยถ่านไม้ เต็มไปทั่วทุกผนัง ทุกภาพมีใบหน้าเดียวกัน ราณี เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่เสมอ เทียนในมือของมีนาพริบไหวแรง เปลวไฟค่อยๆดับลง ความมืดเข้าปกคลุมอีกครั้ง ในเงามืดนั้น เธอรู้สึกได้ถึงมือเย็นเฉียบวางบนไหล่ของเธอ กลิ่นไม่จางจางลอยมาแตะปลายจมูก เธอหันกลับไปอย่างช้าๆ และเห็นใบหน้าของราณีในระยะเพียงคืบเดียว ดวงตาเต็มไปด้วยเปลวไฟที่สะท้อนความเจ็บปวด ริมฝีปากของเธอขยับอย่างช้าๆ เจ้าจะอยู่กับข้า ตลอดไป เสียงลมพัดแรงจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตดังไปทั่ว มีนากรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปพร้อมกับแสงเทียนที่ดับสนิท เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบบ้านหลังนั้นไม่เกรียม ไม่มีใครอยู่ข้างใน แต่บนผนังไม้ที่ไม่ครึ่งหนึ่ง ยังมีภาพหญิงชุดขาวที่ดูเหมือนจะยิ้มอยู่ และใต้ภาพนั้นมีลายมือเขียนไว้ด้วยถ่านสีดำ มีนาและราณีจะไม่พรากจากกันอีกต่อไป รุ่งสางวันใหม่ หมอกจางๆลอยปกคลุมทั่วท้องทุ่งนา กลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนยังอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล ชาวบ้านบางคนเดินผ่านบ้านไม้เก่าที่ถูกเผา ไม้ที่ไม่ดำยังอุ่นเล็กน้อย ควันบางๆลอยขึ้นจากซากที่เหลือเพียงครึ่ง หญิงชราผู้หนึ่งยืนมองอยู่เงียบๆ เธอคือยายแสง ผู้เฝ้าหมู่บ้านนี้มานานกว่า หกสิบ ปี ยายแสงเดินเข้าไปใกล้ มือของเธอสั่นเล็กน้อย บนผนังไม้ที่ไม่มีภาพวาดของหญิงสองคน หนึ่งในนั้นคือราณีอีกคนคือมีนา ใบหน้าทั้งคู่ยิ้มให้กัน แต่แววตาเต็มไปด้วยความสงบ ยายแสงยกมือขึ้นพนมไหว้ ในที่สุดพวกเจ้าก็ได้อยู่ด้วยกัน สายลมอ่อนๆพัดผ่าน เศษเถ้าถ่านปลิวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนประกายแสงสีขาวระยิบระยับ และในหมอกเช้าที่สว่างขึ้นทีละน้อย เงาของหญิงสาวสองคน เดินเคียงข้างกันไปตามทางทุ่งนา รอยยิ้มของพวกเธออ่อนโยน ราวกับไม่มีความเจ็บปวดเหลืออยู่ เสียงของราณีดังขึ้นแผ่วเบาในสายลม ในที่สุดเจ้าก็กลับมา มีนาหันไปมอง ยิ้มตอบทั้งน้ำตา และข้าจะไม่จากเจ้าไปอีกเลย แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดผ่านหมอก ทาบลงบนทุ่งข้าวสีทอง เงาทั้งสองค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงสายลมที่พัดผ่านเบาๆ ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ผลิบาน ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนั้น ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของมีนาและราณีอีกเลย แต่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง บางครั้ง ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากกลางทุ่งนา เสียงของเพื่อนสองคน ที่ในที่สุดก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในความฝันอันไม่มีวันจบ.